นี่ พี่หมีหยิบที่วัดมาให้ดู
ครับ
แผงทั่วๆไปที่ไม่ได้ออกแบบไว้สำหรับใช้งานกับงานปั๊มน้ำเพื่อการเกษตร
ครับผมครับ
นะครับ มันจะบาง
มันจะบางกว่านะครับ
นะครับสามสิบมิลหรือว่าสามเซนอ่ะเดี๋ยววัดให้ดูอาจารย์ต้องครับช่วยกันวัด
ครับ ครับผมอ่าดูครับเดี๋ยวฟังนี้เลย
นะครับ อ่า
นี่
นี่
นะฮะ
ทุกคนดูเห็นเห็นเห็นตัวเลขชัดไหมครับ เห็นชัดไหม สามเซน
ครับผม
เห็นไหมครับอ่ะแล้วดูแผ่น Handero Sunpro จากโรงงาน Tier One นะครับ สามจุดห้า เซนติเมตรหรือสามสิบห้ามิลเห็นไหมครับทุกคน
ครับ
หนากว่ากันเยอะนี่นี่พี่หมีให้ดูเลยนี่นี่ทุกคนดูเอาดูเปรียบเทียบเลย เห็นไหมอันนี้คือแผงทั่วๆไป
แค่แค่ยกก็แอ่นแล้วนะพี่หมี
อ่าไอ้พวกนี้เนี่ยเวลาไปติดตั้งโดยเฉพาะงานปั๊มใหญ่
ใช่ฮะ
นะครับใช้ปั๊มน้ำแบบนี้นะทุกคน
ครับผม
ปั๊มใหญ่แบบนี้ทำนา เจ็ดจุดห้า แรง ห้าจุดห้า แรง สิบแปดแผ่น
ครับผม
เห็นผลแน่นอน
เห็นผลฮะ
ตั้งอยู่กลางท้องทุ่งกลางท้องนาดูดิครับแผงใหญ่ขนาดนี้ใช้แผงเยอะขนาดนี้ลมมาเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้โหพูดง่ายว่าแผงแอ่น
พอมันแอ่นแล้วมันขย่มพี่หมี
ขย่มด้วยเหรอ
ขย่มแล้วเกิดอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
ข้างในมันจะแคกเลย
อ่ะ
นี่ฮะ ข้างในเนี่ยมันจะแคกเรามองไม่เห็น
ทุกคนดู
คือแผ่นที่มันโยกได้อะ
อ่ะ
ข้างในมันแคก
เนี่ยเนี่ยมันโยกแบบนี้นะถ้ามันบางนะลมพัดปุ๊บมันโยก
ครับ ครับ
นะครับมันแคร็ก
ครับ
แทนที่แผงมันจะใช้ได้ยี่สิบห้าปี
ครับ
ยี่สิบกว่าปีขึ้นไปอายุการใช้งานสั้นลง
ใช่ฮะ สั้นลงครับ มันก็จะเริ่มไหม้แล้ว
นะครับ ครับ
ปีที่หนึ่งที่สองก็เริ่มไหม้แล้วตรงนี้
ครับอ่ะ สำหรับคนที่สนใจนะครับอยากได้แผงโซลาร์เซลล์เทคโนโลยีใหม่
ครับผม
นะครับออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อใช้งานกับงานปั๊มน้ำโดยเฉพาะปั๊มใหญ่
ครับผม ครับ
นะครับนี่เลยครับด้านหลังนะครับนี่คือโกดังแผงโซลาร์เซลล์ Handuro Sunpro
ครับผม
นะครับอาจารย์ต้องครับ
ครับ
พัฒนานะครับโดยหนึ่งเลยนะ Handuro คือแบรนด์ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ขวัญใจพี่น้องเกษตรกรไทยอันดับหนึ่ง
ครับ
นะครับร่วมกับโรงงานแผงโซลาร์เซลล์ Tier One
ครับผม
นะครับก็คือซันโปพัฒนาร่วมกันเพื่อออกแบบแผงโซลาร์เซลล์มาใช้งานกับปั๊มใหญ่โดยเฉพาะ
ครับ อ่า ใช่แล้วครับผม
ใช่ไหมครับสำหรับคนที่สนใจนะอาจารย์นะอยากได้ราคาพิเศษอ่านะครับวันนี้ใส่โค้ดพี่หมีโซลาร์เซลล์มาขอส่วนลดพิเศษได้ไหม
ครับ ครับผม ถูกต้องฮะ ได้เลยครับพี่หมี
อ่าทุกคนครับใส่ส่วนลดพิเศษพี่หมีโซลาร์เซลล์นะท่านจะได้ราคานะครับแผงโซลาร์เซลล์พูดง่ายว่าในราคาพี่น้องเกษตรกร
ครับผม
นะครับแล้วก็ใครมีคอมใครมีคำถามนะครับอยากปรึกษาว่าปั๊มน้ำที่มีอยู่เนี่ยอยากจะใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผ่น
ครับ
นะครับติดตั้งยังไงเรามีทีมงานสอน
ถูกต้องครับพี่หมี
นะครับสอนให้ฟรีด้วยนะครับอ่ะสำหรับในคลิปนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์แล้วก็อาจารย์ต้องนะครับพาวเวอร์บีพิจิตรนะครับศูนย์กระจายแผงโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรใหญ่สุดในภาคเหนือ
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็ช่องรายการพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับนะครับอ่าคนที่สนใจเรื่องโซลาร์เซลล์กดติดตามช่องรายการพวกเราไว้นะครับเราลงคลิปแบบนี้เราสอนให้ฟรีแบบนี้ทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมได้เลย ครับ สวัสดีครับ